เสียงนกหวีดดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศอันคึกคักของสนามฟุตบอลแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีลงสนามเพื่อลงเล่นในศึกชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือกปี 2026 โดยมีคู่แข่งคือทีมชาติเนปาลแม้จะเป็นเพียงรอบคัดเลือกแต่ความหมายของเกมนี้มีมากกว่านั้น มันคือการประกาศศักดาของนักเตะสาวเลือดใหม่ ที่ต้องการแสดงให้เห็นถึงพลังความสามารถและความหวังของวงการฟุตบอลหญิงไทยในอนาคต เสียงเชียร์จากอัฒจันทร์ฝั่งไทยดังสนั่นตั้งแต่เริ่มเกม ธงชาติไทยสะบัดพลิ้วกลางสายลมเสียงกลองและเสียงร้อง ไทยแลนด์สู้ๆ ดังอย่างต่อเนื่องเด็กสาวอายุเพียงไม่ถึง 17 ปีแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น แววตาของพวกเธอสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในตัวเองและในเพื่อนร่วมทีม ด้านทีมเนปาลเองก็ไม่ได้มาด้วยใจที่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเธอเดินทางข้ามภูเขาสูงจากหิมาลัยมาด้วยความหวังว่าจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในการเข้ารอบสุดท้ายของรายการนี้ให้ได้ ทันทีที่เสียงนกหวีดเริ่มการแข่งขัน ฟุตบอลกลิ้งไปบนสนามหญ้าที่ได้รับการดูแลอย่างดี ทีมไทยเริ่มเกมด้วยการครองบอลเหนือกว่าอย่างชัดเจน พวกเธอเน้นการต่อบอลสั้นสลับยาว ใช้ความเร็วและเทคนิคส่วนตัวในการเปิดพื้นที่ ขณะที่เนปาลตั้งรับแน่นหนาพยายามปิดทางไม่ให้ไทยเข้าทำได้ง่าย แต่ความต่างของระดับเทคนิคและความเข้าใจเกมเริ่มชัดเจนเมื่อเข้าสู่นาทีที่ 12 เมื่อบอลถูกเปิดจากกราบขวาโดย แพรไหมสิริกุล ปีกความเร็วสูงที่ลากจี้แนวรับเนปาลจนหลุดก่อนเปิดเข้ากลางให้ พิมพิชชาสุขแสง เข้าชาร์จบอลตุงตาข่ายอย่างเฉียบคม กลายเป็นประตูขึ้นนำ 1-0 ให้กับทีมชาติไทยอย่างรวดเร็ว หลังจากประตูแรกเกมของทีมไทยยิ่งมั่นใจขึ้นพวกเธอเริ่มแสดงการเล่นที่มีจังหวะต่อบอลเป็นระบบ การเคลื่อนที่ของมิดฟิลด์อย่าง กัญญารัตน์อภิรักษ์กุล ที่คุมจังหวะตรงกลางสนามช่วยให้ทีมไทยครองเกมได้หมดจด เธออ่านเกมขาดและมักจะจ่ายบอลทะลุช่องได้อย่างแม่นยำหลายครั้ง ขณะที่แนวรับของเนปาลเริ่มมีช่องโหว่เพราะต้องไล่บอลอย่างต่อเนื่อง นาทีที่ 26 ไทยได้ลูกเตะมุมจากฝั่งซ้าย อารยาทองมาก ปั่นลูกบอลโค้งเข้ามาหน้าประตู และเป็น ณัชยาภูมิธรรม กองหลังตัวสูงใหญ่ที่ขึ้นโขกเต็มศีรษะ บอลพุ่งเสียบเสาเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ไทยหนีห่างเป็น 2-0 และเสียงเฮของแฟนบอลไทยก็ดังกระหึ่มไปทั่วสนาม เนปาลพยายามตอบโต้โดยอาศัยลูกสวนกลับเร็ว บอลยาวจากกลางสนามถูกโยนเข้าไปให้กองหน้าหมายเลข 9 ของพวกเธอ อัญจาลีทาปา ที่มีความเร็วจัดหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแต่ผู้รักษาประตูของไทย นิชาภาวงดี โชว์ซูเปอร์เซฟปัดบอลออกไปได้อย่างยอดเยี่ยม นั่นเป็นจังหวะสำคัญที่ช่วยรักษาความได้เปรียบไว้ เมื่อเข้าสู่นาทีที่ 35 ไทยยังคงไม่ผ่อนเกม พิมพิชชา ผู้ทำประตูแรกโชว์ความมั่นใจอีกครั้งเมื่อเธอเลี้ยงหลบผู้เล่นเนปาล2คน ก่อนยิงไกลจากระยะกว่า 25 หลาบอลพุ่งเสียบใต้คานอย่างเหลือเชื่อ กลายเป็นประตูที่2ของเธอในเกมนี้ และทำให้ไทยนำห่าง 3-0 ในครึ่งเวลาแรก ครึ่งหลังเริ่มขึ้นท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ไม่ขาดสาย โค้ชของทีมไทยปรับแท็กติกเล็กน้อยเพื่อให้ผู้เล่นได้ประสบการณ์ โดยส่งผู้เล่นสำรองบางรายลงสนาม ธารารัตน์ชูใจ กองหน้าดาวรุ่งวัยเพียง 15 ปีถูกส่งลงมาแทนพิมพิชชาซึ่งได้รับเสียงปรบมือกึกก้องจากแฟนบอลทั้งสนาม เด็กสาวคนนี้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ถูกจับตามองว่าอาจก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติในอนาคต เกมยังคงเป็นของทีมไทยเกือบทั้งหมด พวกเธอครองบอลกว่า 70% ของเกมการต่อบอลไหลลื่นและจังหวะเพรสซิ่งเร็วทำให้เนปาลแทบไม่มีโอกาสตั้งเกม นาทีที่ 58 ไทยได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่แนวรับเนปาลทำฟาวล์ในเขตโทษ อารยาทองมาก รับหน้าที่สังหารและไม่พลาดไทยนำขาด 4-0 แม้เกมมาจากขาดแล้วแต่ความกระหายในชัยชนะของนักเตะสาวไทยยังไม่หมด พวกเธอยังคงเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่อง นาทีที่ 67 ธารารัตน์ชูใจ ที่เพิ่งลงสนามได้ไม่นานโชว์ความคล่องตัวและความมั่นใจ ลากบอลผ่านกองหลังเนปาล2คนก่อนยิงด้วยซ้ายเข้าประตูอย่างงดงาม เป็นประตูแรกในนามทีมชาติของเธอและทำให้สกอร์ขยับเป็น 5-0 ช่วงท้ายเกมเนปาลเริ่มเหนื่อยล้าแต่ยังคงพยายามสู้ พวกเธอได้ลูกเตะมุมในนาทีที่ 80 และเกือบได้ประตูตีไข่แตกแต่บอลเฉี่ยวเสาออกไปอย่างน่าเสียดาย ฝั่งไทยตอบโต้กลับทันที ณัชยา จ่ายทะลุช่องให้ แพรไหม หลุดเข้าไปยิงปิดท้ายในนาทีที่ 85 ทำให้เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะถล่มทลาย 6-0 ของทีมชาติไทย หลังจบเกมนักเตะทั้งสองทีมเดินเข้ามาสวมกอดกัน เป็นภาพที่สะท้อนถึงมิตรภาพในวงการฟุตบอลหญิงระดับเยาวชนได้อย่างชัดเจน ด้านโค้ชของทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ว่า สิ่งสำคัญในเกมนี้ไม่ใช่แค่ผลสกอร์ แต่คือความมั่นใจและความเข้าใจในระบบการเล่นของนักเตะ เราต้องการสร้างทีมที่แข็งแกร่งและพร้อมต่อยอดไปสู่รุ่นอายุ 20 ปีและทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคต นักเตะหลายคนได้รับคำชมอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะ พิมพิชชา ที่ยิง2ประตูและโชว์ฟอร์มเด่นตลอดเกม เธอกล่าวหลังจบการแข่งขันด้วยรอยยิ้มว่า หนูดีใจมากค่ะที่ช่วยทีมได้วันนี้ทุกคนเล่นเต็มที่เราซ้อมกันหนักและเตรียมตัวกันมานาน เกมนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นหนูอยากให้แฟนบอลไทยช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปค่ะ แม้ทีมเนปาลจะแพ้ยับแต่โค้ชของพวกเธอกล่าวชื่นชมทีมไทยว่าเป็นทีมที่มีระบบและระเบียบวินัยยอดเยี่ยม พร้อมยอมรับว่าความต่างของประสบการณ์ยังเป็นสิ่งที่ทีมของเขาต้องพัฒนา เรามาเรียนรู้และจะกลับไปพัฒนาเด็กของเราให้แข็งแกร่งขึ้น เขากล่าว ชัยชนะเกมนี้ส่งผลให้ทีมชาติหญิงไทย U17 ขึ้นนำกลุ่มและมีโอกาสสูงที่จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี 2026 ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญในการเฟ้นหานักเตะดาวรุ่งเข้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคต หลายคนในวงการฟุตบอลมองว่านี่คือสัญญาณที่ดีของพัฒนาการฟุตบอลหญิงไทย เพราะที่ผ่านมาสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยให้ความสำคัญกับการสร้างฐานเยาวชนมากขึ้น ทั้งการจัดลีกหญิงเยาวชนและการส่งทีมเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง บรรยากาศหลังจบเกมยังอบอวลไปด้วยความสุข เด็กสาวนักฟุตบอลไทยหลายคนถูกแฟนบอลขอถ่ายรูป บางคนถึงกับหลั่งน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ ผู้ปกครองที่เดินทางมาเชียร์ต่างดีใจและภูมิใจที่ได้เห็นลูกหลานของตนสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติ การแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเกมฟุตบอล แต่คือเวทีของความฝันความพยายามและการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าฟุตบอลหญิงไทยกำลังเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างในเกมนี้คือความร่วมมือของทีมงานโค้ชและสตาฟเบื้องหลังที่ทำงานอย่างหนักเพื่อให้นักเตะมีสภาพร่างกายที่พร้อมที่สุด โปรแกรมฝึกซ้อมถูกออกแบบอย่างเป็นระบบ ทั้งด้านร่างกายจิตใจและแท็กติกการเล่นนอกจากนี้ยังมีนักจิตวิทยากีฬาเข้ามาช่วยดูแลเรื่องความมั่นใจของผู้เล่น เพราะในวัยเพียง 15-17 ปีการรับมือกับความกดดันไม่ใช่เรื่องง่าย ความสำเร็จในเกมนี้จึงเป็นผลลัพธ์ขององค์การทำงานเป็นทีมอย่างแท้จริง ตั้งแต่ผู้เล่นโค้ชไปจนถึงทีมเบื้องหลังทุกคนมีส่วนสำคัญในการพาทีมเดินหน้าอย่างมั่นคง และสิ่งนี้เองที่ทำให้ฟุตบอลหญิงไทยเริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นจากแฟนบอลทั่วประเทศ การถ่ายทอดสดเกมนี้มียอดผู้ชมออนไลน์สูงกว่าที่คาดไว้ แสดงให้เห็นถึงพลังของแฟนบอลที่เริ่มหันมาให้กำลังใจนักฟุตบอลหญิงรุ่นเยาว์มากขึ้น หลังเกมมีการพูดถึงชื่อของ ธารารัตน์ชูใจ อย่างกว้างขวางในโซเชียลมีเดีย เธอกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงหลังทำประตูได้ในการลงสนามเกมแรก แฟนบอลหลายคนเปรียบเทียบเธอกับ ศิลาวันอินตามี ตำนานทีมชาติหญิงชุดใหญ่ว่ามีสไตล์การเล่นคล้ายกันคือเร็ว คล่องตัวและกล้าเล่นถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับอนาคตของทีมชาติไทย ชัยชนะเหนือเนปาลในเกมนี้ไม่ได้หมายถึงเพียง3แต้มในตารางคะแนนเท่านั้น แต่มันคือความภาคภูมิใจของชาติและแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนหญิงทั่วประเทศที่ฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เด็กผู้หญิงหลายคนที่นั่งดูเกมนี้ทางโทรทัศน์อาจมีประกายในดวงตาและเริ่มคิดว่า วันหนึ่งหนูอยากใส่เสื้อทีมชาติไทยแบบพี่ๆ และนั่นคือความหมายที่แท้จริงของฟุตบอล เมื่อมองไปข้างหน้าโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย U17 ยังเหลืออีกหลายแมตช์ในรอบคัดเลือก แต่หากพวกเธอรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้ได้ โอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายมีสูงมาก โค้ชได้เน้นย้ำว่าทุกเกมจะต้องเล่นด้วยความเคารพต่อคู่แข่งและไม่ประมาท แม้จะชนะขาดในเกมแรกแต่สิ่งที่สำคัญคือการรักษาวินัยและพัฒนาทุกวัน แฟนบอลไทยต่างตั้งความหวังว่าทีมชุดนี้จะกลายเป็นทีมทองคำรุ่นใหม่ที่จะสร้างชื่อเสียงให้ฟุตบอลหญิงไทยในระดับเอเชียอีกครั้ง เหมือนรุ่นพี่ที่เคยผ่านเข้าไปถึงรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกหญิงในอดีต ความฝันนั้นอาจดูไกลแต่ทุกก้าวเริ่มต้นจากสนามเล็กๆแบบนี้เกมที่ไทยชนะเนปาล 6-0 คือก้าวสำคัญที่สะท้อนว่าฟุตบอลหญิงไทยกำลังมาถูกทาง และเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าในวันนั้น เสียงหัวเราะเสียงร้องเพลงและรอยยิ้มของเด็กสาวนักฟุตบอลไทยยังคงก้องอยู่ในอากาศ มันคือภาพของพลังความฝันและศรัทธาในคำว่า ทีมชาติไทย ที่ไม่มีวันจางหาย